สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ พี่น้อง เอามาพอพบปะกันยามมื้อแลงจังสี่พบปะกับหวยเล่าไปแล้วเบิดคู่เซ็ตคู่อัน ในมื้อนี้วันนี้ก็หลายโตเหลือเกินค่ะ พี่น้องหลายเซียนเข้ามาปะทะกันรั่วๆค่ะ พี่น้องคะตัวเลขแนวทางก็มีให้ในรัฐบาลไทยค่ะ ในคลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยนะคะ เป็นตัวเลขของผู้เฒ่านอนนาตาเต้ค่ะ พี่น้อง ตาเต้นอนทงนอนทานอนไฮนอนหน้า เคยบอกซ้อเขียวเทียหนึ่งถือกเลยเลขเล่าให้มาสามโตตอนนั้นแตกสองโตค่ะ พี่น้องคะแต่มางวดนี้เรามาบอกซ้อเขียวอีก ถ้าไม่จริงไม่แน่ไม่พูดเพิ่นนี่ เพิ่นจะเป็นคนที่เราดอก แต่ว่านอนหน้าแบบเป็นคนย่ำเที่ยงกับเที่ยงสินะพี่น้อง คือคนอายุหลายแล้วผู้เฒ่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราสิเป็นคนเว้าแต่เรื่องจริงนะคะ อันเลขนี่ซ้อเขียวเคยถามอยู่เรื่อยๆเด้บอกซ้อเขียวเที่ยแรกเลขถืกซ้ำบัดหลังจากนั้นมาบ่บอกบ่รู้บ่มีบ่เห็นแม่ล่ะว่าซั่นเพิ่นเว้าดีแท้ดิเว้าม่วนม่วนพี่น้อง <coughs> แต่เราก็เป็นคนอันกินเหล้าเมายาซื่อๆเนาะพี่น้องเออครอบครัวตระกูลเพิ่นก็เป็นตระกูลดี สูงศักดิ์ยักษ์ใหญ่อยู่เนาะสูงศักดิ์หลักใหญ่อยู่พี่น้อง พี่น้องครอบครัวเพิ่นตระกูลเพิ่นก็เป็นเจ้าเป็นนายเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหั้งนอนไห้นอนนามักกินเหล้าเมายาซื่อดอกก็เลยได้อยู่ไห้อยู่นาเข้าบ้านบ่ติด <laughs> ไปล้มกลางทางก่อนเพิ่นเลยแวะแต่อยู่หน้านอนนาซาคันเมาหลายไปบ่ถึงบ้าน เพิ่นบ่ค่อยไปบ้านค่ะ พี่น้องอยู่แต่บ้านซ้อเขียวนะคะมากินมาเที่ยวอยู่แต่แถวบ้านซ้อเขียวแล้วก็ไปบ่ค่อยอยู่ในบ้านตัวเองสินะพี่น้องเพิ่นอยู่คนละบ้านกับบ้านซ้อเขียวเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็คันบ่อีหลีเพิ่นก็บ่เว้านะเรียกแต่ตอนนี้เรามั่นใจคักแท้เดิพี่น้องสามตัวพุ่นนี้งวดนี้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ พี่นี่พี่น้อง อันนี้ภูมิเจ้าที่พุ่นนี่นี่กับผีพุ่นนี่มาบอกนี่บ่ธรรมดาเด้คันบ่ได้แล้วบ่เว้าดิงวดก่อนเลขออกตรงๆปั๊บช่วงนั้นสี่สองหรือสองห้านี่ล่ะสี่สอง <coughs> อืมสี่สองซ้อเขียวได้ถามอีกว่ามันมีอีกบ่พอว่าซั่นอันงวดรุ่นน่ะได้ไปเพิ่นบ่บอกบ่พอว่าซั่นโอ้ยบ่เขียวนั่งหลาเอ้ยว่าซั่นมันบ่ออกบ่มีตัวหลาว่าซั่นเดี๋ยวคันเพิ่นบอกเมื่อใดพ่อสิบอกเด้อว่าซั่นผ่านมานี่จักงวดแล้วพี่น้องจนสิบนเครื่องปีแล้วบ่เหรอ <coughs> แต่จำได้นี่จังค่อยมาบอกอีกเมื่อเช้านี่พี่น้องซ้อเขียวก็ฟ้าวจดเลยแล้วของรู้ว่าเลขเราออกเนาะเราเป็นผู้เฒ่านอนไห้นอนนาผู้เดียวบ่มีคนดูแลค่ะ พี่น้องกะตะเลียตนอยู่ดอกเนาะชีวิตขาดความอบอุ่น ชีวิตขาดครอบครัวที่มั่นคงนะคะ ลูกเต้าก็มีแต่ว่าลูกเต้าต่างคนต่างไป อยู่ถิ่นต่างถิ่นแดนไกลบ่มีคนดูแลว่าซั่นเถาะมีแต่โอนเงินมาให้ใช้ให้ใช้ซื่อๆแต่ความอบอุ่นมันไม่มีกำหนดในใช้เดือนเท่านั้นเท่านี้เท่านี้บาทพี่น้อง เอ้ยถามว่าเป็นผู้เฒ่าที่ น่าสงสารอีกผู้หนึ่งนะคะ คำใสนอนหันพี่น้อง ถึงเพิ่นสิมีชีวิตแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเขามีความสุขนะ บ่มีชีวิตที่มีความสุขไม่มีใครอยู่ในข้างกาย นอกจากเพื่อนบ้านนะคะ พี่น้อง คนเฮาเกิดมารับทุกข์รับชีวิตต่างกันออกไปเด้ นะคะ คุณดูเหมือนจะมีความสุข แต่คุณไม่ได้มีความสุขทางใจนะคะ พี่น้อง อืม ถ้าคิดว่าเจ้าของมีความสุขแล้วนะพยายามเก็บความสุขนั้นไว้ให้ดี ชีวิตที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ถือว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ พี่น้อง อืมเพราะว่า คนเฮาอยู่กัน ก็จะหาความสุขได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง แตกแยกกันออกไปเลี้ยงมายากๆพ่อแม่เลี้ยงมายากๆลูกเกิดมา แตกป้อนี้บัดบ่มีผู้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่บัดพี่น้องนะคะ เมียเราก็ตาย นะคะ เมียเราตายลูกก็แตกแยกกันออกไปค่ะ พี่น้องก็เลยเหลือเราอยู่ผู้เดียวอยู่ทงในทงหน้านะคะ อืม ก็รู้สึกว่าเมตตาสงสารต่อกันอยู่ดอก มาบ้านซอเขียวยามใดก็ได้กินข้าวกินน้ำยามนั้นล่ะบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปล่อยนะคะก็มีน้ำจิตน้ำใจอยู่นะคะมื้อนี้เพิ่นผันมาให้โชคเฮาซั่นเด้บ่แน่เด้อาจจะแตกสามโตก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่น นอนอยู่หน้านี่เป็นภูมิพญานาคพุ่นเด้อยู่หั่นบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องภูมิหม่องหั่นเออภูมิเวิ้งนั่นเป็นเวิ้งห้องแสง เป็นเวิ้งของภูมิพญานาคขึ้นคักคัก พี่น้องถ้าได้ไปเห็นของอัน <coughs> ช่องของไผก็ล่ะลืม เอ่อ ป้ากุล ถ้าได้ไปเห็นช่องป้ากุลน่ะป้ากุลเคยไหว้เคยบวงสรวงแม่นบ่หรือว่าอยู่ในช่องซอเขียวก็มีเคยถ่ายอยู่นะคะ เพิ่นตะกี้เพิ่นไหว้บุญบานศาลเก่าให้พี่น้องอยู่เขตนั้นอยู่ที่เพิ่นแม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเรียกถึกจังซั่นจังซี่แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วจักเป็นจั่งใด นะคะ ภูมิตรงนั้นน่ะมันมีตำนานพญานาคผูตรงนั้นนะคะ บัดนี้พอตาเต้นี่อยู่เวิ้งนั่นบัดนี้อยู่ในเวิ้งนั้นนะคะ อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดความดลจิตดลใจให้เพิ่นได้ตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางก็บ่แม่นธรรมดาเด้สามตัวได้สองคู่งวดนี้ แต่เรามั่นใจอยู่คู่เดียวเท่านั้นนะพี่น้อง อ่า ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะคันผู้ใดเขามาเห็นในคลิปนี้นะคะ พี่น้อง พอเต้บ่ได้ว่าสิบอกคนมักเง่มักง่าย คนขี้เหล้าเมายานี่ล่ะ แต่ว่าแม่นเป๊ะเลยนะคะ คนจิตอ่อนยามฝันยามมันนี่นะมันสิเที่ยงเด้พี่น้อง คันถึงกับแม่นย่ำจำได้ขนาดนี้ โอ้ยแม่นหยังเนาะควรจะเชื่อนะพี่น้อง อืม จักแม่นหยังดอกมากัดหน้าผากกัน มันก็คันซั่นตัวโอ้ย <coughs> คนเฮาอย่าไปดูหมิ่นดูแคลนกัน ถึงเราจะอยู่ในสภาพใดเฮาก็อย่าไปดูถูกกัน คนคือกันเนาะพี่น้อง ดูถูกเขานะบางทีอาจจะตกที่เราก็ได้ อย่าเอ็นดูเขา ในทางที่ อ่า อย่าไปดูถูกคนในช่วงที่กำลังชีวิตตกต่ำนะคะ พี่น้อง คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้แต่มันเลือกที่จะทำได้ในเมื่อชีวิตมันแตกร้าวแบบนี้ ถ้าถูกใครก็ไม่ดี ถือครอบครัวซ้อเขียวก็บ่ดี ถือครอบครัวพี่น้องก็บ่ดี แตกร้าวพ่อแม่ตายจากครอบครัวลูกเมียปากัน พ่อแม่ผัวเมียปากันแม่นบ่หรือไม่ก็ตายจากกันจังซี่แล้วมันเกิดความเศร้าในครอบครัวเด้พี่น้อง ลูกเต้าก็บ่อยู่นำเนาะเพิ่นสิคิดหยังล่ะบัดนี้พี่น้องผู้เฒ่ากินกับเล่นกับนอน กินนอนกินนอน อันนี้โอ้ยตะเลียโตนคำใสนอนหั่นพี่น้อง เอาค่ะแม่นจังไดก็จุนเจือซอยเหลือเบิ่งกันเนาะคันแม่นได้สามตัวแตกของเราอีหลีก็ได้คือสิสองตัวก็ซอยเราเนี่ยเราบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงค่ะพี่น้อง มาหาบ้านซ้อเขียวมื้อใดก็บ่มีเงินบ่มีเงินอยากแก่เหล้าสั่นงกๆมาพี่น้องคือคนเสียสินนี่โอ้เลียโตนจนยืนสั่นบึนๆเส้นน่ะเส้นเอ็นน่ะดิ้นเลยเด้พี่น้องซ้อเขียวสังเกตเราน่ะยามเราหิวเหล้าแฮงเราบ่มีเงินน่ะแหมเส้นเอ็นนี่สั่นบึดๆเลยล่ะ อันนี้บ่ได้สนับสนุนการขายเหล้าเดะแต่ว่าโตเราเป็นจั่งซั้นคันเราบ่ได้กินเนาะเอาเอารัฐบาลไทยตาเต้ค่ะพี่น้องงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดสามตัวแตกแน่ๆผีบอก เลขผีบอกนี้ได้สองห้าศูนย์เลขฝันได้แปดห้าศูนย์พี่น้องแล้วฝันว่าคนเอาปืนมายิงเราตายเราเลยได้เลขแปดห้าศูนย์เลขฝันเนี่ยฝันว่าเขาเอาปืนมายิงเราเอาปืนมายิงตาเต้ค่ะ ฝันว่าเอาปืนมายิงตาเตผู้ชายคนนั้นนะเอาปืนมายิงตาเตตายเลยนะคะเลยตีเลขแปดห้าศูนย์ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ผีบอก เลขผีบอกพุ่มอยู่หน้าละมาบอกให้สองห้าศูนย์มาสั่นนะคะ พี่น้องสองห้าศูนย์จำไว้เกิดสามตัวแตกขึ้นมาจะจำตู้เตได้ทันทีนะคะแม่นสองตัวแตกก็จำได้ค่ะ ฝากแน่นะคะ ฝากมาเบิงมาแช่มาดูแลแน่นะคะซอยกันพี่น้องซอยคนทุกข์คนยากนะคะ ดูแลเบิงแง่งซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องคนไทยด้วยกันเราไม่ทิ้งกันนะคะ แต่หมาเพิ่นยังเลี้ยงภาษายังคนอันนี้บอกเลขก็ได้บอกเลขก็ถือห่วยพ่อให้ก็ให้อยู่เด้เนาะพี่น้องห่วยเหลือตนเนาะเฮ็ดจังไดสั่นวุ่นวุ่นอยู่ลูกเต้ายังบ่ฮู้จักอยู่ว่าสถานการณ์บ่เจ้าของเป็นจังไดซุมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง อืมเอารัฐบาลไทยตาเตนะคะ ค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางหวยรัฐบาลไทยของตาเต้นะคะ พี่น้องตาเต้นี่เคยบอกถือมาแล้วเทื่อหนึ่งนะคะ ตั้งแต่มาเปิดครั้งแรกเลยแตกเลยนะคะ แต่ว่าถามอีกงวดต่อมาตั้งแต่พูดจนป่านเนี่ยหัวก็มาบอกอีกพี่น้อง คันบ่ได้เลขบ่บอกบ่เว้าผู้นี่พี่น้องเอ้ยงวดนี้จะให้สามตัวแตกพะนะพี่น้องคะอ่าเลขฝันว่าเขาไม่ยิ่งเจ้าของตายได้แปดห้าศูนย์ค่ะพี่น้องงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะเลขฝันว่าเขามาฆ่าเจ้าของตายปืนยิงใส่จักคักนี่ได้แปดห้าศูนย์ค่ะ แต่ตัวที่ว่าผีมาบอกนี่ได้สองห้าศูนย์เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง <coughs> ค่ะ ผีมาบอกสองห้าศูนย์ค่ะพี่น้องงวดก่อนมาบอกเทื่อแรกเลยตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกนะคะตาเตนี่ผู้ใดจำได้บ่คลิปก่อนๆเคยมีอยู่เด้มีเทียหนึ่งค่ะแต่ผัดจอกเขียวเปิดช่องมาเนาะค่ะแตกจ่อยบอกแค่เดียวแตกเลยนะคะแล้วก็มารออีกงวดนี้ได้อีกแล้วนะคะนานๆทีมีครั้งหนึ่งฟุกได้พี่น้องได้แท้ๆได้งวดนี้เอาขันมันแตก สองห้าศูนย์กับแปดห้าศูนย์นี่พี่น้องเฮ่เลยคิดฮอดตาเต้แน่เด้อ <laughs> พี่น้องแคปหน้าจอค่ะสามตัวแตกเหลือตัวเล่าเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ นอนป่านอนไห้นอนหน้าค่ะพี่น้องอยู่ผู้เดียวค่ะเดินซกเดินเซ่แต่ละมือโอ้เป็นตะเลียตนหลายค่ะสั่นงกงกงักงักแต่ละมือ ว่าแต่ได้เลขบอกเลยนี่คู่มือบ่เคยบอกแม่พี่น้องอ่าเที่ยนั่นกับมาจังซี่ล่ะมาสูตรเดียวกันมาฮอดมาบอกเลขซ้อเขียวว่าซั่น พ่อได้เลขเดี๋ยวนี้ลูกละว่าซั่น ได้ตัวใดล่ะพ่อซั่นตอนนั้นออกสี่สองเนาะเพิ่นบอกสามตัวห้าสี่สองบ่เนาะตอนนั้นงวดนี้ออกอีก งวดนี้มาบอกอีกเว้นมาตั้งโดนเกือบพอเครื่องปีแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาลวดงวดนี้มาเลยมันไม่แน่นะอะไรก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนนอนทงนอนถานอนไหนนอนหน้าเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องช่วงที่เว้าอยู่นี่บ่แม่นหยังดิเอา เลขฝันได้แปดห้าศูนย์เลขผีบอกได้สองห้าศูนย์ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วขอบคุณหลายๆโชคดีมีชัยกันสุขุสุขคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ